สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านคะเราพบกับรายการรอบบ้านเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทาง AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ รายการรอบบ้านเรานะคะ วันนี้เป็นตอนที่ 2 ค่ะ ซึ่งเราจะพบกับคุณแอนสุภิญญาสุวรรณประเทศนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายไงให้สวยงาม เหมาะสมนะคะ แล้วก็ถูกกาลเทศะแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นค่ะ วันนี้คุณแอนจะมาพูดให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องสีนะคะ การใช้สีอย่างไรให้สวยงามนะคะ การแต่งกายแบบ formality การแต่งกายอย่างไรให้มีสไตล์ รวมทั้งการใช้อ c เซสซอรียังไงให้เพื่อส่งเสริมบุคลิกภาพของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับคุณแอนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณที่สละเวลาให้กับรายการของเรานะคะ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณแอนจะมาพูดให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องสีและสไตล์ใช่ไหมคะของการแต่งกายค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
สีนี่มีความสำคัญมากเลย แต่ว่าได้ยินมาว่าแต่ละคนเนี่ยไม่สามารถใช้สีที่เดียวกันได้ จริงหรือเปล่าคะคุณแอน
คือเป็นข่าวดีนะคะเป็นคลาสที่ได้รับความนิยมนะคะ นักเรียนจะชอบมาก เพราะว่าไม่รู้จะเลือกสีอะไรที่เหมาะกับตัวเองนะคะ
ค่ะ
คือสีข่าวดีอีกอันหนึ่งคือว่าเราสามารถใส่ได้ทุกสี
โอ
หลายคนจะเข้าใจผิดนะคะ
้
แต่ขึ้นอยู่กับว่าเฉดสีคือสีเฉดไหน
ค่ะ แสดงว่าคนผิวคล้ำก็ใส่สีแดงได้ใช่ไหมคะคุณแอน
ได้ค่ะ ได้ขึ้นอยู่กับว่าเฉดไหนนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ๋ออย่างนี้เฉดแบ่งออกเป็นยังไงบ้างคะ
คือปกติเนี่ยเวลาเราเริ่มทำคลาสนะคะ เราจะวัดก่อนว่าตัวเราเนี่ยมี undertone คือสี pigment สีเราเนี่ยเป็น warm หรือ cool นะคะ
ค่ะเราวัดได้ยังไงคะ
ที่เราจะใช้การ draping เอานะคะ
อ๋อ
ที่เรามักจะได้ยินเวลาเขาพูด collection เนี่ย spring summer autumn winter
ค่ะ
สีก็จะต่างกัน คราวนี้มันมาจากอะไรคือในต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาฤดูหนาวเขาก็จะใส่สีขรึม
ค่ะ
พอฤดูร้อนเขาจะใส่สีสดนะคะ นั่นก็คือมันจะ reflect เรื่องของ climate ด้วย ก็คือตัวเราเองเนี่ยเหมาะสมกับสีอะไร ถ้าเป็นสี warm เนี่ยก็คือแปลว่าในตัวเราเนี่ยมีสีส้ม สีเหลืองมากกว่า
ค่ะ
หรือถ้าเป็น cool ก็จะมีสีแดง สีม่วง สีน้ำเงินมากกว่าอยู่ในตัวของเขา เราจะใช้การ draping ค่ะ
ค่ะและอย่างพี่เนี่ยค่ะต้องเหมาะกับสีอะไรคะผิวโทนสีอะไรคะอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้ามองตอนนี้นะคะของพี่ขวัญเนี่ยแอนให้เป็น light เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนก็ได้ว่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ก็จะมีความแตกต่างระหว่างเฉดสีอีกใน light นะคะ จะมี light spring นะคะ มี warm spring
ค่ะ
แล้วก็ มี bright spring นะคะ
ค่ะ
ของพี่ขวัญเนี่ย
เราต้องเทียบกับหน้าไหมคะ
ใช่เราต้องเทียบกับหน้าพี่ขวัญลองมาดูที่กระจกไหมคะ
กระจกนะคะ ยังไงดีคะ
ลองถอยออกมานิดนึง light spring
ค่ะ
นะคะ
ในสปริงนะคะ
แล้วก็ warm spring warm spring ก็จะ
นี่ ค่ะ
แรงขึ้นมานิดนึงนะคะการแต่งกายเนี่ยที่เราเลือกใช้สีเนี่ย
ค่ะ
คือเวลาเราแต่งกายเนี่ย ให้มองว่าเหมือนเราเล่นดนตรีมันต้อง harmonize กับตัวเราเอง
ค่ะ
เราใส่เสื้อผ้าไม่ใช่เสื้อผ้าใส่เราการแต่งตัวดีคืออะไรการแต่งตัวดีคือให้มัน reflect เราให้ตัวเรามี presence นะไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปแล้วทุกคนจำได้ว่าโอ้วันนั้นเสื้อสีสวยจังเลย
ค่ะ ใช่มองแต่เสื้อผ้าไม่ใช่ใช่ไหมคะ
มองแต่เสื้อผ้าค่ะใช่ค่ะนะคะ
ค่ะ แต่งั้นพี่เหมาะกับสี Light Spring ใช่ไหมคะ
Light Spring ค่ะแอนถึงเลือกโบเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะเป็นโบที่คุณแอนมอบให้เป็นของขวัญนะคะซึ่งน่ารักมากเข้ากับดิฉันเลยค่ะเข้ากับโทนสีที่ใบหน้าของตัวเองนะคะ
ค่ะใช่ค่ะคือเวลาเราใส่สีเนี่ยถ้าเรามีอ
ค่ะ
c เซสซอรีที่ มันเป็นสีของเรา ถึงแม้เสื้อผ้าเราเนี่ยจะต่างกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่มันจะช่วยทำให้หน้าเราสดใสมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเราต้องการให้อารมณ์เราเป็นแบบไหนใช่ไหมคะต้องการความสดใสก็เลือกเฉดสีนี้
ค่ะไม่ค่ะคือถ้าเราของพี่ขวัญเนี่ยจะเป็น light spring เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราเลือกแจ็คเก็ตเราก็จะเลือกแจ็คเก็ตที่เป็นสีอยู่ในโทนนี้
ค่ะ ค่ะ
หรือเสื้อสีอ่อนด้านในก็เป็นโทนนี้เป็นเดรสก็โทนนี้อย่างเงี้ยค่ะสีลิปสติกก็จะไปแนวโทนนี้จะทำให้หน้าเราเนี่ย
ค่ะ
เปล่งปลั่ง
ค่ะ
มากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วของน้องแอนล่ะคะจะเป็นโทนสีแบบไหนคะ deep
ของแอนจะเป็น Deep Autumn
นี่นะคะ
นะคะ
แต่ลองเทียบดูนะคะ
สี Deep Autumn
เห็นไหมคะเข้ากับคุณแอนใช่ค่ะ
เป็นไงคะ แล้วก็แอนก็จะมี flow ไปที่
สีเข้มนิดนึง
Deep Winter บ้าง
อ้าว
ค่ะก็คือจะเป็นสี
นี่ค่ะ
โทนนี้
ค่ะ
นะคะ
ทั้งที่จริงๆสีผิวเราก็ใกล้เคียงกันนะคะคุณแอนขาวกว่านิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ของแอนคือเวลาดูที่รูปหน้าบางทีเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยถึงต้องใช้ draping มาเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเราเห็นว่า สีผิวคล้ายๆกันเลยแต่มันมี factor หลาย factor ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
goal ของเราเองเป้าหมายของเรานะคะเพราะว่าสีเนี่ยมันมี จิตวิทยาของสีมันสื่อ
น่าสนใจมากค่ะ
มี personality เข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะคะเพราะบางทีเนี่ยเมื่อเวลาทำ
ค่ะ
draping แล้วเนี่ยสีเขาเนี่ยอาจจะเหมาะกับสี light แต่เขามี personality ที่เขา strong กว่าเดิมแอนก็จะให้เขาปรับอีกลุคหนึ่งเพื่อที่จะมัน blend in ทั้ง character ทั้งตัว skin tone
ค่ะคุณแอนขาถ้าเกิดคนทั่วไปเนี่ยค่ะอยากจะทราบว่าตัวเองเนี่ย
ค่ะ
skin tone สีอะไรและเหมาะกับสีอะไรต้องทำยังไงล่ะคะ
ต้องมาพบ Image Coach ค่ะ
<laughs> ต้องมาพบคุณแอนนะคะ
ค่ะ
หรือว่า Image Coach ท่านอื่นๆก็ได้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ ความเป็น formality เนี่ยก็คือว่าสีที่เป็นสีเข้มนะคะเราก็จะเลือกสีเข้มที่เป็นแจ็คเก็ต
ค่ะ ค่ะ
หรือกระโปรงหรือกางเกงนะคะแล้วก็เสื้อข้างในให้เป็นสีอ่อนถ้าสีของแอนเนี่ย แจ็คเก็ตจะเป็นด้านนอกสีเข้มนะคะแล้วก็ใส่สีอ่อนข้างในนี่คือ formality มันเราพูดถึง formality โดยเฉพาะผู้ชายนะคะถ้าเป็นงาน formal มากๆเนี่ยสีแจ็คเก็ตจะเป็นสีดำสี charcoal หรือสี navy ส่วนเสื้อข้างในจะต้องเป็นสีอ่อนนะคะถ้าเป็นวงการที่เป็น
ค่ะ
financial เขาก็จะ serious มากในเรื่องของ formality เสื้อเชิ้ตข้างในก็เป็นสีขาวหรือสีฟ้าอ่อนนะคะ
ค่ะอืม
แต่พอเราไปที่งานที่เป็น less formal อย่างที่เรามาทำงานข้างในก็จะเป็นหลากสีได้แต่ก็ยังคงเป็นสีอ่อน
ค่ะ
ค่ะนะคะ
โอเค
สีเข้มเนี่ยจะเป็นสีที่เป็น smart casual แล้วก็ถ้าบางที่ที่เราเห็นเนี่ยเขาจะใส่เสื้อดำผูกเนคไทดำนั่นคือ เป็นงานฟังก์ชันค่ะขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราไปแต่
ค่ะ
formality ก็คืออย่างที่แอนบอกไม่ใช้สีมากสี
ค่ะ
ค่ะ
ในการแต่งตัวอย่างเช่นการใช้สีลายสีแบบเป็นลายดอกไม้ลายจุดลายอะไรนี่คุณแอนมีคำแนะนำไหมคะ
ค่ะ ในเรื่องของ เวลาเราเลือกสี pattern หรือลายนะคะ เราจะเลือกตาม formality คือความเป็นทางการ
ค่ะ ลายลายนี่ถือเป็นทางการได้ไหมคะคุณแอน
ถ้าเราเป็น ไปทางการมากๆเนี่ยเราจะเลือกลายที่น้อยน้อยแล้วก็ very subtle
ค่ะ
ค่ะ
ในตัวเราเนี่ยค่ะสมมุติว่าเราไปงานทางการเนี่ยไม่ควรใช้สีเกินกี่สีไหมคะมีกำหนดไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นทางการเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหรือสองสีนะคะก็คือ color family
ค่ะ
อย่างเราใส่สูทสีน้ำเงิน เสื้อขาว
ค่ะ
เราสามารถใส่เนคไทที่มีสีแดง อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าสีมันสื่อ ถ้าเราต้องการ energy ต้องการพลัง ต้องการความสดชื่นสดใส เราก็จะใส่สีเข้าไป เช่นสีแดง หรือสีเขียว สีเหลือง อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างถ้าเป็นสุภาพสตรีล่ะคะถ้าเกิดต้องการแต่งกายไปงานเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คุณแอนมีคำแนะนำเรื่องสีไหมคะ
ค่ะ
นอกจากที่สีที่ตาม pattern นี้แล้วค่ะ
ไปงานเลี้ยงคราวนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของสีของตัวเอง ซึ่งสีแต่ละสีเนี่ยมันสื่อความหมายนะอันแรกเลยคือสิ่งแรกเลยคือ ความชอบของตัวเองนะคะบางคนคงไม่ไปดูว่าโอ้สีนี้สื่ออะไร
ค่ะ
แต่โดยทางหลักทางศาสตร์แล้วเนี่ยสีที่เราใส่เนี่ยมันจะสื่อ คนเห็นเขาจะรู้สึกแต่เขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมเขารู้สึกกับคนแบบนี้ อย่างเช่น เมื่อวานแอนใส่สีชมพู
ค่ะ
พี่ขวัญก็อาจจะรู้สึกกับแอนอีกแบบหนึ่งกับเมื่อแอนใส่สีออกมาเข้มขึ้น
ค่ะ
แต่มีสีก็จะรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
จริงค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นวันก่อนที่คุณแอนใส่เสื้อสีชมพูใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าหวานสวยแล้วก็สง่านะคะและรวมทั้ง texture ที่เป็นผ้าไหมทำให้รู้สึกว่าสง่างามแล้วก็หรูหราด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
คือผ้าไหมอะไรที่เป็นชายเนี่ย จะทำให้รู้สึกว่า elegant ขึ้นมามีความสง่าโดยเฉพาะผ้าไหมไทยเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผ้าไหมไทยแอนขอเสริมนิดนึงอะค่ะเพราะว่าหลายคนเข้าใจว่าใส่ผ้าไหมแล้วแก่ นะคะแต่อยากให้โดยเฉพาะถ้าน้องๆที่กระทรวงนะคะซึ่งแอนว่าปกติก็ใส่อยู่แล้ว คือแอนใส่และแอนภูมิใจค่ะคือสมัยก่อนเนี่ยให้แอนใส่ผ้าไทยแอนบอกว่า รู้สึกแก่จังเลย
ค่ะ
แต่พอเราใส่เนี่ยเราได้เหมือนกับเราได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะคะแล้วก็สิ่งที่พระพันปีหลวงได้ทำมาตลอด
ค่ะ
ที่ท่านทรงงานนะคะก็คือการโปรโมทผ้าไทยเวลาใส่แล้วเราจะรู้สึกภูมิใจมากวันนึงแอนเล่าให้พี่ขวัญฟังเหมือนกันว่าตอนที่อยู่ที่นิวยอร์ก แอนเดินอยู่บนถนนเนี่ยค่ะกำลังจะไปงานที่ทำเนียบท่านทูตฝรั่งเห็นแอนปุ๊บบอกว่า นั่นผ้าไทยหรือเปล่าเราก็ว้าว ดีใจนะคะ
ใช่ค่ะ เราภูมิใจนะคะถ้าเกิดเขารู้จักผ้าของเรา
เราภูมิใจ ค่ะ
ดังนั้นคิดว่าครั้งหน้าเราคงต้องมี session ที่จะขอสัมภาษณ์คุณแอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ผ้าไทยอย่างไรให้สวยงามนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เข้ากับกาลเทศะด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราจะคุยเรื่อง
ของ formality
formality ค่ะ
ค่ะ เราต้องการความ formal สูงเราก็ใช้สีเข้มแต่ถ้าเราต้องการความที่เป็น team player ให้คนรู้สึกว่าเราไม่ห่างเหินเพราะว่าถ้าการใช้สีเข้มเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกห่างเหินก็เราจะเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลแทน
อืม
หรือสีเบจแทนนะคะแต่ถ้าเราต้องการความเด็ก
ค่ะ
แล้วเราไปกับลูกเราไปกับเด็กเราก็อาจจะใส่สีที่เป็นอ่อนลงแต่เด็กบางคนก็มี
ค่ะ ค่ะ
exception นะคะบางที มีนักเรียนเรียนบอกว่าลูกไม่ชอบให้แม่ใส่สีเพราะว่ามันไม่เท่เลย
โห
มันต้องเป็นสีดำอย่างเดียวคราวนี้เนี่ยก็ต้องกลับมาที่สีของเราว่าดำเราอ่ะคือดำไหนอีกนะคะ
ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้คุยกันเรื่องformality ของการแต่งกายไปแล้วนะคะ เราได้รับทราบจากคุณแอนไปแล้ว ตอนนี้ทำยังไงเราถึงจะแต่งตัวอย่างมีสไตล์คะเดินไปแล้วดูเท่ดูเก๋ค่ะคุณแอน
ค่ะสไตล์เนี่ยมัน มีผลกับ appearance เรามากสไตล์เนี่ยมันสามารถบอกความเป็นตัวตนของเราโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย
ค่ะ
นะคะแล้ว สไตล์มีอะไรบ้าง สไตล์มี7สไตล์นะคะสไตล์ที่บางคนบอกว่า เราชอบจังเลยพี่ขวัญ อยากแต่งตัวที่มีความสนุกแล้วมาทำงานแต่งได้ไหมแล้วสไตล์เขาคืออะไรนะคะ ก่อนแรกเลยนะคะสไตล์7สไตล์มีสไตล์คือเป็น sporty
Sporty
sporty คือคนที่เนี่ยค่ะชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติง่ายๆ หรือ natural ชอบสีที่เป็นสี earth tone นะคะพอเป็น
ค่ะ
classic traditional เขาก็จะชอบอะไรที่ใส่แล้ว last long นะคะ อย่างเช่น vest กางเกง slacks ทรงตรงนะคะ
ค่ะ
twin set อย่างเงี้ย elegant ก็จะเป็นแนวที่ กลับมาที่ของสีด้วยก็คือชอบใส่สีที่เป็น
คังกะค่ะ
monotone สีเข้มนะคะแต่อย่างไรก็ตามคนที่เป็น
ค่ะ
classic elegant เนี่ยจะชอบ accessory ที่เป็นมี statement นะคะแล้วก็ attention to detail ส่วน romantic ก็จะเป็นแนวที่หวานหวาน
มันหวานลูกไม้ไหมคะ
ลูกไม้ค่ะแล้วก็
เป็นฟู่ๆใช่ไหมคะ
ฟูฟูใช่ค่ะ alluring ก็คือเปรี้ยวๆนะคะ
เปรี้ยว
creative ก็แนวเซอร์หลุดโลกนะคะ
ๆค่ะ
dramatic ก็เช่นอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะมีสีแต่ไม่สีเยอะเท่ากับ creative นะคะอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราจะบอกว่า แต่เรามีความอยากจะเป็น creative เข้ามาหรือ alluring เข้ามา เราจะยึดอยู่ที่ 3 อันบนแรกก่อนว่าเราเป็นแนวไหนนะคะแต่งสไตล์ไหนแต่บางคนไม่ชอบ traditional เลยจะออก natural แต่แบบ
ค่ะ
มีความโรแมนติกนิดนึง เราก็จะ blend in เข้าไปแต่เราไม่เอาตัว โรแมนติกเนี่ย มานำเพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราต้องการสื่อความเป็น credibility
ค่ะ
ความมีอำนาจ ความมี authority นะคะ
แล้วตัวคุณแอนล่ะคะคุณแอนเป็นแบบไหนคะ
พี่ขวัญว่ายังไงดี
พี่คิดว่าน่าจะเป็น classic elegant หรือเปล่าคะ
ค่ะอ่าฮะ
ใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
เพราะว่าดูสวยมากเลยค่ะ แต่อาจจะแอบเพิ่มสีสดใสขึ้นมานะคะรวมทั้งมี accessory ที่สวยงามเหมาะกับคุณแอนมากค่ะ
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยเวลาเราแต่งตัวเนี่ย เราเนี่ยมักจะไม่มีแค่สไตล์เดียว ส่วนใหญ่เราจะมีสองสไตล์ในตัวเราเอง
ค่ะ
หรือบางคนมีสามแต่เราอย่าใช้เยอะนะคะ เวลาเราแต่งตัว
คือเราต้องมี main หลักหนึ่งอันถูกไหมคะแล้วก็ค่อย add ตัวอื่นเข้าไปถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
คือสไตล์ แล้วมันก็คือมันจะบ่งบอกเรื่องของตัวตนของเราค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นคุณแอนจะกรุณาแนะนำให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่อง accessory ที่ใส่เพิ่มเติมเพื่อให้บุคลิกภาพเราดีขึ้นแล้วรวมทั้งลักษณะการยืนการใช้
Body language
body language ค่ะในการสื่อสารหรือพบปะผู้คนได้ไหมคะ
ค่ะ คือการใช้ accessory เนี่ย หลายคนจะบอกว่าไม่ชอบมี accessory แต่พอได้เห็น accessory ในคลาสแอนเนี่ยจะบอกว่า โอ้อยากได้จังเลย แต่ไม่รู้จะซื้ออย่างไร ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาเลือก accessory คล้ายๆ ผู้ชายเลือก tie เมื่อเราใส่เสื้อมีสีอะไร accessory เนี่ย มันก็จะมีสีของเสื้อบ้าง หรือถ้าไม่มีเลยเนี่ยเราก็ จะหาตัวที่มันมีการ repeat repeat ตัวมันเองอย่างบางทีเราใส่เสื้อสีดำทั้งชุด แต่เราชอบมี
ค่ะ
brooch สีแดง เราก็อาจจะเลือกที่จะใส่รองเท้าที่มีสีแดง หรือกระเป๋าแดง ถ้าหาไม่ได้เลยไม่ชอบไม่มีอะไรพวกนี้เลยลิปสติกค่ะลิปสติกตัวเองนี่แหละคือสีที่จะมา repeat สำหรับคนที่บอกว่าไม่มี accessory เลยแอนทำเพื่อให้ ได้รู้ว่าเมื่อเราใส่ accessory เนี่ยที่เป็นสีเราเองเนี่ยเข้าไปที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยมันจะทำให้เราเปล่งปลั่งเหมือนที่แอนเลือกอันนี้ให้พี่ขวัญ
เห็นไหมคะสวยไหมคะ
อันนี้จะเป็น light spring ก็คือเป็นสีเขียว
ค่ะ
นะคะ ถ้าพวก autumn ก็จะเป็นสีนี้นะคะค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะ เลยช่วยซึ่งจะช่วยส่งเสริมบุคลิกมากเลยนะคะ นี่ต้องสีแดงใช่ไหมคะ
เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่คนละสีเนี่ยเราก็จะรู้สึกคนละแบบ
สวยมากเลยค่ะนี่นะคะ
ค่ะ หรือสีนี้
เข้ากันเลย สีนี้ทำให้หน้าดูแบบ light ขึ้นเลยนะคะดูอ่อนโยนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งแตกต่างกับสีนี้นะคะ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะสวยคนละแบบเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ แล้วเนคไทล่ะคะคุณแอนมีคำแนะนำไหมคะสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นผู้ชายค่ะ
ค่ะเนคไทเนี่ยเวลาถ้าเป็น formal เนี่ยเราจะไม่เลือกสีเยอะนะคะแล้วก็เนคไทที่เป็น
ค่ะ
formal มากที่สุดในนี้นะคะมันจะมีทั้งสีเป็น solid คือสีเรียบเลย ซึ่งในนี้จะไม่มี อันนี้ก็จะเป็น formal ส่วนบาง
ค่ะ
tie เนี่ยก็จะเป็น casual หน่อย
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเวลาเราไม่ได้ไปประชุมทางการนะคะ
ค่ะ
stripe ก็จะเป็นอะไรที่ formal แต่ถ้าเกิดเป็น stripe ที่เล็กกว่านี้บางกว่านี้ก็ยิ่ง formal กว่าอันนี้
ค่ะ
ยิ่งมีสียิ่ง less formal ค่ะ
คุณแอนขาวิธีเก็บรักษาไทค่ะให้คงรูปอยู่ได้เพราะบางทีเนี่ยซื้อไทมาแล้วใช้แล้วก็เก็บยัดไว้ในกระเป๋าหรืออะไรแบบนี้ทำให้ไทเสียรูปได้ใช่ไหมคะคุณแอนมีข้อแนะนำไหมคะ
ค่ะ มันจะมีที่แขวน tie อะค่ะที่มันจะมีซี่ออกมา แล้วเราก็แขวนอันนั้นนะคะจะช่วย
แขวนให้เป็นยาวๆไม่จำเป็นต้องม้วนมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าอันนี้แอนเอามาใช้สอนค่ะแอนก็เลยม้วนไว้
ค่ะ
ค่ะอือฮึ
นะคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา move ไป body language ไหมคะว่าคุณแอนแนะนำให้เราว่าจะต้องยืนยังไงหรือว่าการใช้มือหรือว่าลักษณะ
ค่ะ
ยังไงให้ดูดีนะคะ
ค่ะ เวลาเราส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรายืนตรงนะคะ ก็ให้ยืนเสมือนว่ามีคนดึง เชิดเราขึ้น
อย่างนี้นะคะ
นะคะค่ะแล้วก็หน้าเราก็จะขนานคางเราขนานกับพื้น เราไม่เชิดหน้า เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราเชิดหน้า เราจะมอง เหมือนเรามองด้วยหางตา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เราก็ยืนที่เราสามารถมี eye contact ได้ แล้วก็ยืนให้มั่นคง
ค่ะ
เวลายืนเนี่ย บางคนบอกว่ายืนตรงๆแล้วเมื่อย เกร็งหน้าท้องค่ะ
ค่ะ
tuck tailbone เหมือนเล่นโยคะเลยค่ะ
ค่ะ
เขมวท้องไว้
ค่ะ
เปิดไหล่ relax ไหล่
ไหล่นิดนึงค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเวลาเรายืนฟังผู้ใหญ่หรือว่าฟังใครเราก็จับข้อมือไว้
จับนะคะข้อมือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็ยืนผู้หญิงอาจจะยืนบางคนก็ รู้สึกว่ายืนอย่างนี้มั่นคงก็ชอบก็ปล่อยขาไปข้างหนึ่ง
ค่ะ
หรือเราจะยืนตรงทิ้งน้ำหนัก balance ทั้งคู่นะคะ
ค่ะ แล้วการใช้มือล่ะคะเวลาพูดคุยหรืออะไรอย่างนี้คุณแอนมีคำแนะนำไหมคะ
เวลาพูดคุยเนี่ยถ้าอย่างเรา เอาเป็นว่าเราไปนั่งโต๊ะอาหารอย่างเงี้ยค่ะบาง เราก็จะไม่เอาไหล่เอาศอกขึ้นมาแต่เราถ้าในบาง culture นะคะเขาก็จะให้เราเห็นมือแต่บาง culture ก็คือเอามือลงนะแต่เวลาเราคุยกันเองเนี่ยให้เรามี movement นะคะมี movement โดยเฉพาะเวลาเรา presentation
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสำคัญมากนะคะการ present เนี่ยคือจริงๆแล้วคำพูดของเราเนี่ยอาจจะแบบมีความสำคัญน้อยกว่าสิ่งที่เราแสดงออกด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะคุณแอน
ค่ะใช่เวลาเรา ต้องการสร้างความมั่นใจนึกถึงอย่างเดียวว่าเราเปิดลองอ้าแขน อ้าแขนเรารู้สึกมั่นใจขึ้น
ใช่ค่ะจริงค่ะ
ใช่ไหมคะ เมื่อเราอ้าแขนกันเราเมื่อเราหุบลงนะคะหุบลงเราก็รู้สึกว่าตัวเราเล็กลงเล็กลง
ค่ะ
ค่ะ
คุณแอนคะซึ่งอันนี้มันก็จะสื่อไปถึงการแต่งกายเหมือนกันถูกไหมคะว่าการแต่งกายมันก็สะท้อนตัวเราเองซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ต้องพูดอะไรออกมาด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะมันขึ้นอยู่กับ แอนใช้อันเดียวกันคือ appearance เลยการปรากฏกายมันปรากฏตั้งแต่หัวจรดเท้าการแต่งตัวแล้วก็ body language ของเราสายตาการยิ้มอีกอันหนึ่งซึ่งเราอ่ะ เป็นสมบัติของคนไทยอยู่แล้วคือยิ้ม
ใช่ค่ะ
ค่ะยิ้มมันก็จะเปิด relationship คนก็จะกล้าเข้าถึงเรายิ่งถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราแต่งตัวที่ elegant ยิ่ง elegant ยิ่งสง่างามยิ่งสูงเราควรจะ humble ถ้าเราวิธี humble ไม่ใช่ห่อตัวแต่เรายิ้มได้แล้วก็ยืนในท่าที่เราไม่ได้มองเขาด้วยหางตา
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฟังวิธีการฟัง
ค่ะคือสิ่งที่คนจะมองเห็นเราบางทีเราแต่งกายเดินเข้ามาลักษณะท่าทางของเรามันบอกทุกสิ่งเราไม่จำเป็นต้องพูดออกมาแม้แต่คำเดียวเขาก็ผู้คนก็อาจจะตัดสินใจหรือคิดกับเราไปในแนวทางใดแนวทางหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วอาจจะทำให้เราเสียโอกาสในการที่เราจะนำความรู้ความสามารถของเราเนี่ยออกไป เป็นประโยชน์เมื่อกี้ที่เล่าให้พี่ขวัญฟังเหมือนกันเช่นท่านมหาตมะคานธีท่านมี
ค่ะ
value มี goal ที่จะเข้าถึงประชาชนรากหญ้า เมื่อถ้า appearance เนี่ยมันเกินเอื้อม ท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะเอาความรู้แนวความคิด เอาไปช่วยเหลือคนได้ เพราะมันถูก ปิดกั้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
เช่นเดียวกันกับเวลาเราไปสัมภาษณ์งาน ถ้าเราเนี่ยดูดีดูภูมิฐาน โอกาสที่เราจะนำความรู้ความสามารถเราเนี่ย ไปใช้ และเช่นเดียวกับที่เมื่อวานที่วันก่อนที่แอนพูดถึงว่ามีความสามารถมากแต่ไปไม่ถึงไหนสักที เพราะว่ามันมีเรื่องของ appearance ความน่าเชื่อถือที่เรา project ออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะเหมือนอย่างแอร์โฮสเตสเวลาไปสมัครงานใช่ไหมคะน้องๆจะต้องแต่งกายให้ดูดีถูกไหมคะ
ค่ะใช่ อันนั้นคือการที่เราให้เกียรติ passenger ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกค้าเราค่ะ
ค่ะให้อย่างนี้ วันนี้รายการเราคงต้องจบลงเพียงเท่านี้อย่างน่าเสียดายค่ะเพราะว่าจริงๆคุณแอนมีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังอีกเยอะเลยในหลายหัวข้อนะคะแต่เวลาเราจำกัดนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องขอขอบคุณคุณแอนมากเลยค่ะที่สละเวลามาให้เกียรติมาให้ความรู้แก่เราในรายการนี้นะคะแล้วครั้งหน้าถ้ามีโอกาสจะขอความกรุณามาพบอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าการแต่งกายดีนะคะก็ทำให้เรามีชัยไปแล้วครึ่งหนึ่งการแต่งกายดีไม่จำเป็นต้องแต่งกายด้วยความเป็นแฟชั่นหรือว่าราคาแพงนะคะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นครั้งหน้าเราพบกันใหม่ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณแอนสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการของเราคงต้องจบลงเพียงเท่านี้แต่อย่าลืมติดตามเราต่อไปใน AM 1575 กิโลเฮิรตซ์นะคะรายการวิทยุ Saranrom และใน Facebook Saranrom Radio รวมทั้งเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศด้วยค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย